แต่ว่าเวลาส่องไฟไปนะครับ คือ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มา ยังผู้ใดยังไง ดูอีกอัน เอาวิ่งยัง
เห็นยังพี่เจ้า เอาต้นนั้น
ไปเอาวิ่ง
ต้นนั้น
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ บ่าวแพ็ก channel นะครับ ตอนนี้ก็มากันสี่ช่องนะครับ ก็มีมาวิน channel นะครับ แล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม แล้วก็บ่าวแบงค์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่นะครับ ดอนปู่ตานะครับ ซึ่งบ่าวแพ็กเหมือนเคยครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปสำรวจเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ โอ้โห อะไรอะ เมื่อกี้อะไรเงาอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับ โอ้โห ขนลุกนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่บ่าวแพ็กมานะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะขอโชคขอลาภท่านจะให้เป็นอะไรนะครับ ก็ มีเสียง โอเคครับ ก็ ส่วนนะครับตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับให้บ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่กด Subscribe นะครับที่ผ่านมานะครับหลายๆคลิปเลยนะครับ ก็บ่าวแพ็กก็ขอขอบคุณอย่างมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอเคครับ ไปครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ่าวแพ็ก
สวัสดีครับ
เอาแพ็ค
สวัสดีบ่าวแพ็กด้วยนะคะ
เคยมาไหม
ไม่เคยมาครับ ก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ เมื่อกี้เปิดกล้องอยู่ก็มีเสียงอะไรไม่รู้ครับ
เออ
มีเงาอะไรแบบเดินผ่านไม่รู้
เอา
เอ้า
เห็นเงา
คือวางสั้น
ใช่
บ่าวแพ็กเจอแล้วเด้อวันที่นี่มาเทื่อแรก
เฮ้ย คือวางสั้น
ก็ ไม่รู้ครับ เปิดกล้องอยู่ดีก็ได้ยินเสียงเลยจาก ข้างหลัง
ใช่น้องบามเอาบ่าวแบงค์
ครับ
เอา
สวัสดีครับบ่าวแบงค์
สวัสดีค่ะบ่าวแบงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บ่าวแบงได้มานะคะ
บ่าวแบงค์มาเป็นเพื่อนนะครับวันนี้
เขาต้องแลบ่ได้มาเนาะเขาต้องแลห่อนเมื่อย
เหนื่อย
อืม
กับบ่าวใช่กับพ่อได้มากเป็นเหนื่อยอากาศร้อนวันนี้
แม่น
42 องศานะครับอยู่ที่ใต้
แม่นค่ะเมื่อย ไปนะคะ
บ่าวแบงค์
แบงก็ถือเอา
บ่าวสวัสดีครับ
กระเป๋า
ฟังดู
ฮะ
อืม
เออ
สวัสดีครับ
ไป
เขาต้องแลเป็นฮ้อน
ก็คือ
มันห่อน
42
มื้อนี้
ค่ะ
องศาเลยทีนี้
มีกัน มาจากคนนี่หก
หาคน
หืม
หืมหัวก็ไป
หัวกระไผ
นั่นหลังอาวิน
เฮ้ย
เฮ้ย หันที่วางสั่น
เฮ้ย
เอาเป็นผู้ใดนอนอยู่
อ้าว
อืม
อ้าว
นั่น
อุตส่าห์ทักเทนไปอีหลีต้นดีไหมโอ้ย
โอ้
โอ้
ตกใจหมด
ย
มาไหมโอ้ยเหี้ยเขา
ขอนไม้ แต่ว่าบ่าวแพรคนว่ากำลัง
ไม่มี
เออตกใจเลย
เปิดกล่องอยู่คือจะมีคนเดินผ่าน
แต่ว่า
เออ
อืม
บางหันกับเปิดกล้องกับมี
เหมือนเงาอหย่าง
คือจังแบบ เป็นหูแบบ
เห็นเป็นเงาบ่
เหลือกไปเหลือกมาอยู่ดิ
เอา
อืม
เหลือกไปเหลือกมา
เอาคือเป็นนักแสดง แต่ว่าเด็กเหรอที่นี่ฮะมา
ก็แบบ หนึ่งสองสามสี่หาคน
อู้แต่ว่าเขามาเลิกด้วยนี่
หาคน
เขามาลึก
โมเมนต์เขามั่งแต่ต้นทาง
แม่น
ยันหอตรงนี้ก็ตีไปสัก
3 โล
บ่ถึงประมาณจะ700 เมตร
700 เมตร
บ่ถึงโล700 เมตร
เอา เอา ประมาณการมันอยู่700กับ2 เมตรเลย
อืม
ที่แหลกอับกับประมาณ อับวัดคาคืบอยู่อาวินลืมอาวินแต่เบรกฮอดนี้ ที่จริงอะจุดหลักกิโลเมตรอยู่ตรงนี้704 เมตร
อ๋อเพิ่มไปอีก 2 เมตรโอ้ยสี่แมนทำไมเอาผ่านได้2
อืม
เมตร
แมนเพราะอาวินหยุดแค่มองนี้เด้ ที่จริงมันต้องไปอีกเด้เพราะมันถึงเส้นที่เขาจุดไว้
โอ
แต่ว่าเฮามาเด็กเลย
้
704 เมตร
โอเค
มื้อนี้เฮามาเด็กเลย
เขามาเด็กวันนี้มากันแค่หาคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หาคนนะครับ
มีน้องแบงมีผมอะไรแบบมีทางทีมงานพอต้องแรงมา
แม่น
นะครับ
มันห่อนแห้ง
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นหกกับคอมเมนต์ได้เลยครับ
แมน ครับ
เออนุ่มอามาหกว่าซั่น
เอาก็ ห่วย
โอ้ยจะว่าให้
จะบอกเถอะเขามากันสมีอีหลีดิ
คนชิงลุกเลย
อืม
สองเลยเด่น
ไป
จ้ามื้อนี้
ไปเข้าไป
เตรียมตัว
ก็มารถ
ข้างในเลยนะครับท่านผู้ชม
เอารถมาวิ่ง
เอาบาแบงค์
มาวินนะครับผม
มาแล้วค่ะ
ถือเอาอันนี้
เอาเดี๋ยวคือเป็นแสงอีหยังมาบผ่านหลัง
นี่นะครับ
อืม
ทะเบียนรถ
ผ่านหลังศาล
5153นะครับ
แสงแล้วมันไม่เป็นแสง
ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ เงียบกริบเลยนะครับ แต่ว่า
ใจรถผู้แก่มาวิ่นกันเด้อ
ก็จะมีเสียงนก แล้วก็เสียงอะไรไม่รู้นะครับ มาเป็นพักๆนะครับ
5152ค่ะ
อ๋อนี่
ฟังเด้อแม่ยานาง
นะครับศาลท่านอยู่นี่ตรงนี้นะครับ
เห็นต้นไม้ต้นนี้ผมหลอนเลยนะครับเอาอีกคล้ายๆหนาคนเลย อุ้ยใบไม้
นี่นะคะท่านผู้ชม เขามาเป็นตาย้านเลยค่ะต้นไม้เนื้อต้นไม้ใหญ่
นี่ครับทะเบียนครับพี่
ตัวนี้ยังอยู่
ทะเบียนรถมาวิน channel นะครับ5153 นะครับ
เนื้อต้นไม้ใหญ่นะคะนี่
โอเคครับ
เป็นตาย้าน
ท่านผู้ชม ถ้ามางวดที่แล้วนี่ เข้านะครับท่านผู้ชมเลข762 6กับ9ตัวเดียวกัน นี่นะครับท่านผู้ชม เป็น 792 762ก็ได้นะครับ
762
มาวิน channel แล้วก็น้องแฟน
โอ้ปฏิโทษปฏิโทษงวดที่แล้วว่าได้มากครับ
อืม
นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยมันอาจจะเป็นเลขค่อยงวดต่อไปก็ได้เนาะค่ะเนาะ
นะครับ
762
เอา
นี้
หรือว่า 962
นี่อหย่างนี่
รถมาวิน
เมียงมาแบบ
นี่
5152ตุ๊กแกลอง
ตุ๊กแกร้อง
ตุ๊กแกร้องทักอีกแล้ว
2
พึ่งใส่พึ่ง
4
โอ้มาเลยโอ้โห
มันหน้าคนเลยท่านผู้ชม
ตุ๊กแกร้อง6 ครั้งหรือเปล่าครับ
นะครับ นี่ครับอยู่ที่ดอน
แปลก
นะครับ
เอ้าอันนี้ก็คือนะ
ตุ๊กแกร้องหก
หนาคน
ตรงนี้
เทื่อ
โอ้คือเขาคนอย่างนี้ยังอยู่นี่
จำได้เลยครับคือ
เห็นไหมพ่อแพทย์
แต่ว่า
นี่เดี๋ยว
จุดตรงนี้
คล้ายๆหนาคนเลย
รอบแรกห้องเจ็ดเทื่อ รอบบ่หันห้องหกเทื่อ
ถ้าไม่462ก็962เนาะ
เห็นบอกน้องมามถ้ามางวด
นะครับ
แต่ว่ามีคนมาทำความสะอาด
ที่แล้ว เขาเต็มๆไป2 ตัว
เห็นว่า
มันก็เป็น762ก็ได้
792อะไร762 นะครับ
แน่ครับผมท่านผู้ชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางเด้อนะครับผม
เอ้า อาม
ยังอ่ะ
อันนี้เป็นหลวงปู่หยัง
เฮ้ย
762
หลวงปู่เหลือเชื่อ
หรือ 962
ฮะ
หลวงปู่เหลือเชื่อ
หลวงปู่เหลือเสือ
เอ้าจริงๆเหรอ
หลวงพ่อเชื่อ
เออหลวงพ่อเชื่อ
โอ้หลวงพ่อเชื่อ
โอ้ย
ไม่ใช่หลวงพ่อเหลือเชื่อนะครับหลวงพ่อเชื่อ
ใช่ล่ะ
ผมระวังผิด ฟังแน่นอนนะครับท่านผู้ชม มาขอฉุกขอลา เมื่อนี้เนี่ยพ่อมาปุ๊บทุกแกก็ลองทักเลย
เฮ้ย
เราจะมาหอดเนาะ
เอาอีกอ่ะ ทุกแกก็ลองทักเลย
คุณ
อันนี้คือ
เอ้ยครับแก
ฮะ
ใส่
ชื่ออะไรเอา
ท่านเห็นแต่หางลงไปลงไปเหรอ
ตุ๊กแกเหรอ
เห็นมั้ยน่ะงั้น
อยู่ไต่อยู่เทิง
นี่เห็นหางในไล่ป่ะนี่นี่นี่
ท่านผู้ชมตรงนี้แต่ก่อนนะ ผมจำได้เวลาอากาศเทไหนหรือว่า
เห็นมั้ย
บ่
ผมเป็นการมาเรียนพอดี
เนียน
เนียนเนียน
ตะเกียบผมไม่เห็น
นี่
นั่นน่ะ
สีแดงๆก็เห็น
เอ้าเดี๋ยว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 
ไปซ้อมมันข้างผลเบ้อ
เออครับแกหน่อย
เออกับแกอีหลี
ตุ๊กแกนะครับท่านผู้ชม
ตุ๊กแกอยู่โต๊ะเนาะค่ะ
อ้าว อยู่ไหน
นั่นนั่นขาโต๊ะ
เห็นมั้ย
มาวิ่งเห็นหางไล่
อ๋อ ตุ๊กแกน้อย
แกน้อยนะครับ
นี่เนาะค่ะตุ๊กแกปังแท้แน่นอน เห็นตุ๊กแกเพิ่นมักให้โชคเนาะค่ะเนาะ ตุ๊กแกบริวารของปู่ เพิ่นมักให้โชคให้ลาภ
ตุ๊กแกน้อย
ตัวเล็กนะครับ
อันนี้เนาะค่ะเอ้ย
อุ้ย
เนี่ยอ่ะ
บ่รู้โอ้ยหมดกัดขา
ตกใจหมดนะครับ ตรงนี้ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโพ่นนะครับโพ่นคือ
เหมือนข้างหลัง อุ้ย
เห็นบ่มุจ
อันนี้ก็เป็นโพ่นเพิ่นครับ มันเป็นบ้านเก่าเพิ่น
ให้ดู
ตรงนี้นะครับ
มาถวายมาเลี้ยงยาซีข้ามยาซีขอแต่ว่าเพิ่นก็มาทำความสะอาดบริเวณรอบศาลเนาะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเห็นไฟหยังอัน
อันนี้เหมือนเป็นกาบปลดนะครับ
เห็นไฟหยังบ่รู้
เมื่อเขามาไต่ยังบ่
บ่รู้คือกันแต่ว่าสงสัยแต่ว่าคนมาใส่อีหยังข้างหลังมันหกเนาะ ซึ่งข้างหลังมันหกแต่ว่าเห็นไฟแวบๆไหม ก็จังเป็นไฟเหลี่ยมมากๆละอยู่รอบด้านข้างหลังโพ้นนี่เลย แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปเบิ่งดอกมันหก
บ่กล้าเข้าไปแล้ว
แม่นบ่กล้า
โอ้ยมันมีทางเดินเข้าไปอยู่เนาะ แต่ก็บ่กล้าเข้าไปดอก
คือมันหก
อืม เห็นไหมครับพวงมาลัยโยงเทิงได้นี่
มดแดงไม่อยู่ในขวดอีกแล้ว
ชาวบ้านนะครับมาปงผ้าหวานนะครับมีคำหมากคำพูดนะครับหมากสีคำยาสีกรอบ
ผงผ้าหวาน
มีเจ็ดหา
เป็นผ้าหวานเป็น
นี่
ขัน
เป็น
ขันหาขันแปด
เป็นหาหรือว่าเป็นสามเป็นหาก็ได้
คำพูด
เป็นบ่
มาปงผ้าหวาน
เบิ่งใกล้ๆดูเอาให้พิจารณาเบิ่งมันอ่านเสียงเป็นตัวใด
นั่นอีเวอร์เฮ็ดมีเกตหาละแมนอยู่แต่ว่า
เป็นสามก็ได้นะ
เกตหาหรือเกตศูนย์หรือ20
อืม
เบิ่งบอกคือกัน
ดีๆเบิ่งดูแต่ว่าเลขเจ็ดงาม
เป็นประมาณนี้นะครับ
เช็ดหาบ่
แม่น
เปิดแก้ว
มีศูนย์มีเจ็ดมีห้ามีสาม
ไม่ได้มาโดนแล้วนั่นนี่กับน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์มา
ไอ้นี่ศูนย์
นะครับ เป็น
นี่ห้านี่ศูนย์นี่เจ็ด
เป็นครั้งสอง
แล้วก็เป็นเลขสามนะเอาเบิ่งดีๆนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวก็
เป็น
ก็จัง557ไหม
เจ็ดเออเราเบิ่งเอาว่าเห็นเป็นตัวใด
กับที่ศาล
7557
ดอนปู่ตานะครับ
เจ็ด
แต่ว่าเจ็ดนี่ชัด
มีศูนย์มีสามเนาะค่ะ
มีเจ็ดมีห้ามีศูนย์มีสามอ่ะตามนั้นนะครับ
เนี่ย
โอเคนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
503เลขถ้วยแก้วหรือท่านผู้ชมที่ไม่ตัวไหนก็ลองดูนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ค่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
นะครับไป
ตามนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเตรียม
สักการะกราบไหว้บูชาขอโชคลาภ
ครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อจะ
ปู่ตา
สักการะท่านนะครับกราบไหว้ท่านนะครับ โอเคครับไปนะครับท่านผู้ชม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดี
ทุกท่านนะครับผมนะท่านผู้ชม
ช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม
นะครับ
บ่าวแพทย์ channel มาวิน channel ป้าต๋อยมีเซนส์นะคะ
ก็วันนี้มาอยู่ที่ศาลดอนปูตาเนาะ
ต้องครับ
วันนี้มาขอคือเลข CMC กับเลขธูปสองอย่างพอนะครับ ก็ดูตามจุดต่างๆ เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ดูทั้งถ้วยแก้วเนาะคือถ้าผู้ใดเห็นตัวใดจังเมนเขามาเอา ว่าฉันเห็นตัวนี้เด้อตัวนี้แบบนี้นี่เมนมาเอานะครับท่านผู้ชมเนาะหามันตรงกันนะครับ
อย่างเลขถ้วยแก้วเนาะน้องบาน
แม่น
เลขถ้วยแก้วถ้าใครดูก็ลองเมนเข้ามาดูนะครับว่าท่านเห็นเป็นตัวไหน
ใช่ครับ
เข้าใจชัดดีเลยเครื่องไม่ชัด
เอาอย่างลุงอามเห็นบ่าวแขกเห็นเลขนะอยู่ต้นไม้วะ
อืม
762
762 462 962 ที่ตรงนั้น
นะครับเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
แม่น
นี่มาเลยค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
พูดไปเลยค่ะ
ได้แล้ว
อันนี้คือ
โตะเข้าไปแจ้งสี
เป็นอย่าง
มันดัง
มันเลยยิ่งดังมันเนาะ
อืม
มันเดือนได้
อืม
แสดงว่ามาวิ่งต่างแล้วเทียง
เดี๋ยว ระดับน้ำมาจับ
นี่ว่าอย่าไปมันเทียง
มันเถียงมันสี่หาทุ่มเลยด้วยอ่ะ
เอออย่าไปมัน
จริง
มันจะเที่ยงนี่ไง
ๆเออ
เอาอีกแล้ว
1 2 3 4 5 6
หกครั้งอีกแล้ว
ครั้งแรกก็
ครั้งแรกก็หก
เออ
ครั้งที่สองก็หก
6 ครั้ง
นะครับ มาท่านผู้ชมครับ
ครั้งแรกก็6 ครั้ง
บอกกล่าวกับสารดอนปู่ตาไปพร้อม ๆ กันได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ มาขอโชคขอลาภเป็นงวดนี้ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ พศ 2567 นี้นะครับ
ถูกต้องครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะบอกกล่าวปู่เด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีพร้อมด้วยเทพเทวาศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆที่สิงสถิตณสถานที่ดอนปู่ตาแห่งนี้วันนี้ลูกหลานทีมงาน
นี่ เนี่ย
เดี๋ยว
เสียงผู้ใดยังไง
เสียงยังอย่างวะ
ตกใจ ไปใช้ตรง
คือมีเสียงคนยาง
นี่อยู่ขากอง ตรงนี้เอ้า
เหยียบงาใหม่ไหม
เอ้าว่าหัน
เออ
บ่าวแพ็กได้ยินเหมือน
ได้ยินแล้ว
แม่ครับว่าหันมีผู้ใดมีคนยังมา
ขนลุกเลยครับท่านผู้ชม อ่ะ บอกกล่าวเด้ออ่ะ
วันนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน channel ลูกอามคนเดิมบ่าวแพ็ก channel ป้าต้อยคนพิเศษพร้อมด้วยน้องแบงค์ ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อ มาขอเพิงบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดอนปู่ตาแห่งนี้ ลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นสะพานบุญ ไปฝากไปตอน FC ทั่วโลก ขอให้ปู่ตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาสงสารทีมงานให้โชคให้ลาภได้3โตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2567ให้ดังๆปังๆ3โตตรงๆเลยเถิ
สาธุสาธุเด้อปู่
ด
เฮาอย่าเพิ่งไปสนใจ เฮาต้องสติมาสติมา ต้องสติมา อ้าวเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวนี้สิเมาควนถูกเลยนี่ จึ๊บ ยัง ยัง
พอเงี่ยงไฟใส่มันก็เศร้าอย่างเลย
แม่นครับ
ใส่
เวลาเข้าไปได้แย่งมันแบบเหมือนมีคนยางครับ
บ่เป็นโลกกับต้นไม้นั่นบ่ ต้นไม้นั่นบ่
มีหยังวะ
นั่นเลย
กิ่งไม้หล่นหรือเปล่า
บ่ใช่มันเหมือนคน
บ่
เฮ้ยอ้ำ
เฮ้ย
เอาวิ่งยัง
เห็นยังมีแป๊บเขาต้นนั่น
ไปวิ่ง
เนี่ย
ต้นนั่น
ฮะ
เป็นชุดขาวๆแป๊บเข้าไป
เอ้า
อยู่ไหน
นี่ต้นนี่
นี่
แม่นต้นที่อยู่หลังรถกระบะนั่น
เอาตัวนั้นเคยยางได้
เคยเห็นแล้วเคยเห็นเลยเอาวิน
เคยเห็น
อุ้ยขนลุก
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมยัง
ตัวนั้นเคยเห็น
ไปสิเปล่าขอเอาเก็บสิเปล่าขย่าเปล่าขย่าแบกแพ็คเร็ว แพ็คขย่าเลย
ตัวนั้นเคยเห็น
ขนลุกเลยนี่
แล้วมาขอโชคขอลาภเออขอให้
คือเสียง
ออกมาสามตัวตรงๆเลยเออปู่
เอาโดนไหมส่อง
สองไม้
สองไม้พร้อมกันเลยนะครับเบาแพ็ค เขย่าเซียมซี
ไม้แรกครับผมกับไม้สองครับ60
60 6กับ9พี่น้องกันหรือตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ไม้หนึ่งครับ
6กับ9ตัวเดียวกัน60 90
60ชุบ นั่น
เป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ
แมนอยู่
ครับจังหวัดน่าน
4ครับ
604
604
ถูกต้องครับ
604
904ครับ
604 904
สวยครับเลขนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันกับเลขทูปเบื้องหันได้ยินเสียงดิ
แม่น
บอกไปแจกก็ยังมีคนยางบอก
แม่นคือจั่งคน
คนยาง
ก็ยังคนยางท่านผู้ชมแบ่งกันได้ยิน
ย่างหนีอยู่นี่เลยนี่ นั่น
ฮะ
เหยียบใบไม้แห้งไหม
เออ ไม่แล้วเราอยู่กลางป่านะครับ คือมันบ่มีไผสิมาย่างอะ
อ้าวก็เป็นยัง
แต่ว่าสาธุสาธุสาธุ
สติต้องมานะครับ
บ่ตื่นบ่ท่วงลูกหลานลูกหลานมาดีมาขอโชคขอลาภ
2 4ไป เดี๋ยวเอากล้องนะครับท่านผู้ชมเด้อเอากล้องมาดูเลขทูปดูตามจุดต่างๆเนาะ
จุดบุหรี่ให้พร้อม
แม่น ฮะ
ตรงไปเลย อาวิน ตรงเป๊ะ
อุ้ย
อิหยัง
เป๊ะเลย
ท่านผู้ชม
อิหยัง
เลขธูปเห็นแล้วครับ
ตัวไหน
90
เลขทูปเห็น2ตัวเลขคือ 90แต่เลขทูป
เห็นสองตัวแล้วครับ 90
เลขCMC บอกแพ็คเขย่าได้604หรือ 904นะ
604
แต่เลขทูป90โผล่มาแล้วไปเอางี้เดี๋ยวเอากล้องมาดูดีกว่าตามจุดต่างๆกับที่ศาลดอนปู่ตาครับผมไปครับ
โอเคครับไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับ
หลังจากที่เห็นสองตัว
เมื่อกี้นะครับเลข CMC แล้วก็ได้ 6นะครับ
ดูเลขทูป
ดอก
604นะครับ
ตัวที่สาม
ต้อง
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมีคนเดินเนาะ
กัน
ใช่ไหมบ่าวแบงค์
ใช่ครับ
อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงที่ผมชี้เลยนะครับแต่ว่าเวลาส่องไฟไปนะครับคือ
เฮ้ย
เสีย
เฮ้ย เอาวิน
เอ้า
นี่ยัง
ก็ว่าแจ็คสัน
ฮะเฮ้ย
อย่างโนบาวิน
เดี๋ยวเอียงรน
อุ้ย
บ่รู้คือกันโอ้โหเอ้าคือว่าจั่งซั้น
ท่านผู้ชม ว่าเป็นได้ไอ้นวดประกอบร้อนบ่
ฮะ
อุ้ย
หรือจังไหน
ประกอบมันไว้เบิดแล้ว
บอกเบิดมือเลยได้ฮะ
หมดหน่วยเลยดินี่
นี่ครับ มันอันนี้เหรอครับมัน
งาไม้
แม่นครับงาไหมครับ
ไม่
โอ้ยงา
ไม่
เอา
ไม้
เห็น
เอ็น
อะไร
ตรงไอ้ตรงหน้างั้นหรือเปล่า
หน้านี้เหรอ
ง่ายไง
ตรงขวามือ
งาไม้มันแห้ง
นี่เหรอ
มันจะเป็นง่างอยลงมา
อะไรง่าย
ห้าเหรอ
ง่า
ฮะ
อ๋อแหนงไม้นะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
อ๋อแหนงไม้
แหนงไม้แห้ง
กิ่ง
กิ่งไม้แห้ง
มันงอยลงมาครับ
แหนงอันนั้นแหนงน่าจะเป็นแหนงหน่อไม้
ที่มันจะทะลุออกมานะ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปดีกว่า
ท่านผู้ชม
ทำพิธีเนาะ
ดูเลขทูปนะครับโอ้แต่ว่าโอ้โห
อ่ะได้แล้วครับผมแป๊บหนึ่งครับสักครู่ครับ
ได้ยินเสียงคนย่าง แต่ว่าส่องไฟไปบ่เห็น
908ครับท่านผู้ชม
เสียงคนย่างเนาะค่ะท่านผู้ชม
ส่องไฟไปปุ๊บคือเสียเลย
908 หรือ 608 ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนเด้อ
908 ครับท่านผู้ชม
นะครับ โอเค
บ้านโด
โอ้โห
ครับตามนั้นครับ
ก็มีแต่ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ถ้าไม่ 908 ก็ 608 ดูได้สองอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ
ต้นไม้ใหญ่
ไปดูครับ
นะครับท่านผู้ชม
ออกดอกก็เป็นดอกเป็นช่อเนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชมกล้องเลขถูกเลขถูก
แต่ว่าแปลก
เลขถูก90
908นะครับท่านผู้ชม908
908นะครับ
ท่านผู้ชม
หรือ 608นะครับก็สำหรับตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ
เดี๋ยว ตั้งนิ่ง ไป
ถูกต้องครับผม
เป็นเลขถูกมาสีเขานะท่านผู้ชม
908 608 ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ
เอาข่อยคือบ่เห็น
โอเคครับ
นะครับ
ตามนั้นนะครับ
ขนลุกนะครับท่านผู้ชม
อ้าวนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปกับ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกนี่ร้องบ่อยมากเลย
ดอนปู่ตา
แกร้องแบบว่า
นะ
908
2
908 หรือ608
3 4 5 6
6
7 6 6 7นะครับท่านผู้ชมครั้งแรกร้อง6ครั้งสองร้อง6ครั้งที่3
6 6 7
นะคะในการ
ร้อง7 นะครับ
แต่มี6หมดเลยนะนี่
6 6 6 7นะครับท่านผู้ชม
ประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไป
ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ผมว่า ไปหมุนอื่นดีกว่า ขนลุกอีหลียังมาด้านหลังนี่
บ่ไหวแล้ว
เสียวขนหัวลุกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ต้องไปดอกนะครับ <laughs> บ่กล้าไปแล้ว หมาก็หอนแล้วครับบัดนี้
เห็นได้ยินนะครับเหมือนเสียงตรงนี้แหละครับผมผู้ชม
ช่วงทำพิธีนะคะท่านผู้ชม
เสียงประมาณนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับทะเบียนรถมาวินด้วยนะครับ5153ด้วย
ที่ตรงนี้
ต้องทะเบียนนะครับผมอ่ะ
ไฟ
โอเคครับ
โอ้
นี่คือเดิมประธานบอกเพชร channel ก็ต่อจะมีเสียงนะครับและ
มีคนมานำอีกบ่บ่น่าจะมีแล้วมั้ง
แบงค์ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
โชคดีครับ
บ่าวแพ็กนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ
รอขอโชคขอลาภ
มาวิน channel นะครับป้าต่อยคนมีเซนนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมก็จะขอลากลับ
อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ช่อง
เพียงเท่านี้นะครับ ก็
ป้าต้อยคนมีเซน
นะครับ ขอให้ FC นะครับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ
หนุ่มอาร์มคนเดิม แพ็ค channel
ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ
ด้วย กดติดตามนำแน่เด้อ
โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
ก็ฝาก Subscribe นะครับกดติดตามนะครับบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับ
ผู้ชมทางบ้าน
กับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็กก็ ขอสวัสดีครับ
กับ